โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ranger Gamer พี เอส ที นะครับทุกคนเออ วันนี้นะครับเรามากลับมากับที่การ cast เกมเราอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมตีกอล์ฟครับผมตีกอล์ฟนะครับในเวอร์ชันของอนิเมะนะทุกคน โอเคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยโอเคไปกดเริ่มเลยทุกคนไปลุย นี่ครับเป็นเกมตีกอล์ฟที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับทุกคนเออ เป็นเกมที่แบบ สนุกมากนะทุกคน นี่ครับผมเกมสนุกมากโอเครอสักครู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เล่นเกมนี้สักพักแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็ สามารถโหลดได้ใน Google Play Store นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปไปให้ว่ามันชื่อเกมว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ให้ตรงนี้เลยทุกคนโอเค อ่า ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคนนี้ครับก็ชื่อก็ตามนี้เลยนะก็นี่ครับเป็นเกม ตีกอล์ฟนะครับแนว ยังไงล่ะ แนวอนิเมะนะทุกคนเออแนวอนิเมะนะครับเวอร์ชันของญี่ปุ่นนิดนึงนะทุกคนเนี่ยครับดูจากดอกซากุระเต็มไปหมดเลยนะก็จะเป็นเวอร์ชันของญี่ปุ่นนะ เออนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเกมอันนี้ก็เป็นตัวละครของผมเริ่มต้นนะทุกคนตอนนี้ก็ นี่นะครับมีผ้าปิดตาด้วยนะทุกคนเออนี่แหละนะครับเป็นตัวละครของผมนะ แล้วก็มีใบไม้ตรงหัวนะกระเป๋าก็เป็นกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าเติมนะทุกคนนะผมก็ได้เติมไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเออ โอเคเดี๋ยวผมเกิดเริ่มเกมแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดต่างๆกันทีหลังเนาะคลิปนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไป ตีกอล์ฟนะทุกคนเออตีกอล์ฟ ในลีก อ่ะเดี๋ยวผมจะ เล่นในลีกเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้คือผมได้เคยได้แชมป์มาแล้วนะหนึ่งรอบนะตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ ดีเรียน ซี พี Open หกนะครับทุกคนโอเค นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดเริ่มเลยแล้วกันผมจะเล่นให้ดูตาสัก หนึ่งตานะครับผมโอเคลุยเลยไปลุย โอเคครับนี่ก็เป็นบุคคลที่เข้าร่วมในการของเรานะทุกคนก็มีอยู่ หกคนนะทุกคนโอเคกดเริ่มเกมเลยแล้วกันนะทุกคนเริ่มเลยไปลุย นะครับตอนนี้ลุยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ranger Gamer พี เอส ที ด้วยนะครับเราจะไปถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยกันนะทุกคน สำหรับใครที่ใครที่อยากจะเข้ามาแข่งตีกับผมก็สามารถเข้ามาได้นะทุกคน นี่บรรยากาศก็สวยนะทุกคนสวยมากเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เล็งไปที่หลุมครับผมอ่าตอนนี้ เราก็จะทำการเล็งไปที่หลุมครับตอนนี้เราก็จะทำการตีครับผมในระยะหนึ่งเมตรนะครับ เอาละครับซุ่มลงไปลูกนี้บอลกอล์ฟกิ้งลงมาตรงเป้าหมายของเราครับลูกนี้ โอ้โหไม่ถึง skill ครับผมลูกนี้นะครับ ทางด้านซ้ายด้านบนก็ก็จะเป็นคะแนนนะครับทุกคน ตอนนี้ครับเราเล็งพื้นที่แล้วครับผมตอนนี้ เราเล็งมาที่สีแดงครับเพื่อเพื่อไม่ให้ลูกไปไกลกันครับระยะหกหลาครับผม จังหวะนี้ครับกดซัดด้วยซ้ายตรงนี้วูบลงมา โอเคครับถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้นะทุกคนนะเราตีไปหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ เรายังไม่เสียโบกี้นะครับทุกคน นะครับดีลาท่าทางนิดนึงนะครับผมสำหรับเกมนี้ จังหวะนี้ครับเล็งซ้ายนิดนึงครับลูกจะกิ้งไปด้านซ้ายลงหลุมนะครับผม อ๋อครับ ลูกนี้โอ้ยลูกนี้กะพลาดไปนิดนึงครับผมลูกนี้ ทำให้เราเสียโบกี้ไปหนึ่งโบกี้ครับผม นะครับลูกนี้ไม่น่าลูกนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ตอนนี้ครับฟูบลงพอดีครับผมโอ้โห สุดยอดครับผม เราจะแข่งกันทั้งหมดสามเกมนะครับทุกคนนะในรอบนี้นะครับในรอบของ Open หรือว่าในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมเราเราจะแข่งกันสองรอบนะครับ รอบเมื่อกี้นะครับเราจบที่อันดับแปดนะทุกคนอันแปดอันดับแปดร่วมนะ โอเคครับมาดูรอบที่สองครับ รอบที่สองเราเล็งนะครับผมในระยะหนึ่งหนึ่งหลานะครับทุกคนในระยะห้านะครับทุกคนในระยะห้าหลานะครับโอเคจังหวะนี้ครับ เล็งไปที่จุดสีส้มแล้วก็ซัดด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โห จังหวะนี้ก็ไม่ก็ยังไม่ถึง skill เหมือนเดิมนะทุกคนเออ เอาละครับรอบนี้ โอเคครับจังหวะนี้เล็งในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หลานะครับทุกคน เอาจังหวะนี้เล็งแล้วครับเล็งแล้วลูกนี้ก็ปึ๊บแล้วก็ซัดเลยครับลูกนี้ซัดไปเลย บอลทะลุต้นไม้เข้ามานะครับทุกคน เออ ตอนนี้ครับเรามาในระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามหลาแล้วนะครับตอนนี้ก็เล็งหลุมเลยครับผมลูกนี้ เอาละครับเราสามารถตีได้หรือเปล่าตีครั้งที่สามนะครับ จังหวะนี้ครับซัดได้เลยวู แม่ ก็ค่อนข้างที่จะเลยกรอบมาไกลพอสมควรนะทุกคนอันนี้ ตีไปแรงนิดนึงนะครับ โอเคถือว่าเราก็ยังอยู่ในระยะมันอยู่นะครับตรงนี้อาจากวันนี้ครับเราจะเซต ลงไปได้หรือไม่นะครับเอาละครับตรงนี้ ดูเหมือนว่าจะลงนะครับดูเหมือนว่าจะลงลงไหมลงเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งครับผมเสียไปแค่หนึ่งโบกี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเซตเรา ตีระยะไกลเข้านะทำให้เราจบที่อันดับหนึ่งนะครับในรอบนี้นะครับผมโอเคเลยอีกเลยอีกถึงรอบครับผม อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่อันดับสองครับมีสิบแปดเหรียญนะครับผม อันดับสองร่วมนะครับจากวันนี้ครับมาดูรอบที่สามครับรอบสุดท้าย ระยะนี้ก็ระยะค่อนข้างที่จะไกลครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอะไร หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดหลานะครับ วันนี้ครับปึ๊บแล้วก็สับเลยเลยครับตรงนี้ แหม ตรงนี้โอ้โหถือว่าตีดีครับในรอบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะใกล้ ผมพอสมควรนะครับตรงนี้ นะครับตีครั้งที่สองครับเราเสียไปแค่หนึ่งโบกี้ในรอบเมื่อกี้นะครับ จังหวะนี้ครับตี จะเข้าหรือไม่เข้าลุ้นกันเลยครับเข้าหรือไม่เข้าเข้าเข้าไหมเรียบร้อยครับผมโอ้โห จบที่อันดับที่หนึ่งนะครับผมในรอบนี้เสียไปแค่สองโบกี้เท่านั้นนะครับ เอาละครับมารวมคะแนนนะครับผมว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เราจบที่อันดับสองนะครับเราเสียไปแค่สองโบกี้นะครับแล้วก็ แล้วก็เหรียญ เหรียญรางวัลได้สิบแปดเหรียญนะครับทุกคนเออ เอาละครับผม อ่าเราสินะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถโหลดได้ใน Google Play Store นะครับแล้วผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วก็ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผม นะครับก็แอดชื่อผมอะไรก็ชื่อ Ranger Gamer พี เอส ที นะครับทุกคนเออนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดไลค์ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเราจะเจอกันใหม่กับ อี พี หน้า อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะ พามาทำอะไรในเกมนี้นะครับทุกคนว่าผมจะทำอะไรนะโอเค ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ